กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรได้มีการติดป้ายข้อความเนี่ยแหละค่ะเป็นการเตือนในสามภาษาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนไปติดตั้งบริเวณริมถนนเลขที่สิบสองในเส้นทางท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดรวมไปถึงการติดตั้งยังจุดล่อแหลมในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากรวมทั้งหมดสิบสองจุดด้วยกันเพื่อเป็นการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวไทยและกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์หรือว่าหลงเชื่อในการชักชวนไปทำงานอย่างออนไลน์ไปทำงานยังฝั่งเมียนมาแบบผิดกฎหมายนอกจากนี้ค่ะหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้มีการบูรณาการกำลังกับสามฝ่ายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดพื้นที่เพ่งเล็งตามแนวชายแดนก็ประกอบไปด้วยพื้นที่ของอำเภอแม่สอดสองจุดค่ะที่บ้านแม่กุตำบลแม่กุนะคะแล้วก็บ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะบ้านช่องแคบตำบลช่องแคบอำเภอพบพระเนื่องจากว่าที่ผ่านมาทั้งสามพื้นที่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงมักจะถูกใช้เป็นเส้นทางในการลักลอบข้ามแดนหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะไปฟังเสียงกันสักหน่อยค่ะ
ขอความร่วมมือไปทางฝ่ายปกครองนะครับทางท่านนายอำเภอแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านกำนันถ้าหากว่าเราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนถ้าพบเห็นต่างๆก็อยากให้แจ้งทางเจ้าหน้าที่ครับอาจจะพูดคุยไม่ได้หรือสื่อสารไม่เป็นก็ให้แจ้งเจ้าที่ทหารตำรวจได้ครับเราเรายินดีที่จะเข้าไป พูดคุยยินดีที่เข้าไปที่จะซักถามหรือว่าอำนวยความสะดวกหรือให้ความช่วยเหลือครับช่วงนี้สถิติก็ลดลงครับหลังจากที่เราเราเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์แล้วก็บางจุดที่มาถึงด่านห้วยหินฝนเมื่อเขาได้รับทราบข้อมูลก็เขาก็ไม่เข้าแม่สอดเขาก็เดินทางย้อนกลับอันนี้ก็ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีขึ้น